ครับผม สวัสดีครับ พามาจับปลาข่อนครับพี่น้อง บรรยากาศแบบฮ้อนแดดเลยครับ พามาจับปลาข่อนนะ โอ้ย หมานอยู่ครับ ปลาขาว ปลาดุกน้อย ปลาข่อน้อยครับ พ่อใหญ่เฮาก็ทำการสาเนาะครับเนาะ ข้างหลังคือบ่จับเนี่ย เต้นไปเต้นมาอยู่
ทันได้จับ
พามาย่างเลาะเบิ่งครับ บรรยากาศ ข่อน้อย อยู่สูงพี้พ่อ พามาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ น้ำข่อนครับ งูกินกบครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง โอ้ย ลมแฮง หาจับปลาข่อน้อย ปลาเข็งน้อยครับ จับไปปล่อย สาใหญ่ อุ้ย มือ ครับ พามาเบิ่ง พ่อ มันบืนขึ้นมาพี้หมดพ่อ งูกินกบครับ เสียงงูกินกบ จับนำคูนั่นแท้เนาะครับเนาะ บรรยากาศแบบบ้านนอกเฮาล่ะครับนี่ ครับ บรรยากาศ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับ นี่ พ่อใหญ่เฮากำลังหา กำลังสา กำลังกวดเนาะครับเนาะ เอาใส่คุน้อยไปปล่อยเลยอยู่บ่
ใส่โลด
ปลาขาวตัวน้อยๆ ครับ สาเฮาจกใหม่อยู่เทิงคือสิหลายเนาะพ่อ ข้อยว่าเต็มเลยล่ะปลา บรรยากาศครับ ปลาดุกน้อยอยู่หั่นก็เอาได้สองสามตัว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาไปปล่อยอยู่สาเนาะครับเนาะ เอาแน่อยู่ตีนนานี่
ไปเบิดคู่โลด เอาใหม่ก็ได้ครับ
นั่นล่ะ ปลาขาวบ่เรียกออกบ่ มันยังบ่ล่ะ ข้อยว่ามันบ่รอดเด้ปลาขาวนี่
เทใส่สวิงใหญ่อยู่หั่นซะ ตัวใดมันตายก็เอาขึ้น ตัวใดมันเป็นก็จั่งจับ
เบิ่ง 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 เอาเทใส่ เอาปลาเทใส่คูน้อย เอาสวิงงุ้มไว้มัน ก็สิปล่อยได้แต่ปลาข่อนั่นล่ะ
ปลาขาวก็ได้
ครับ ปลา เอาออกติล่ะกะกุนี่แม่ โอ้ยเว้ย ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอาไปปล่อยเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ก็สิเป็นหม่องปล่อยปลาของเฮาเนาะครับเนาะ ครับ หลังที่เฮาได้ปลามาหม่องหั้นนี่ครับพี่น้อง บู๊ ปลาข่อสักหลากเลยครับ ปลากระแยงครับ ปล่อยลงเลยฮะ ครับ เฮาก็สิอนุบาลเพิ่นไว้นี่ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อแลงก็จั่งสิปล่อยเพิ่น ก็สิได้ฮู้ว่าตัวใดยังบ่ยังนะครับ ตัวใดมันเพิ่นตาย เฮาก็สินำไปประกอบอาหารเนาะครับเนาะ ครับ นี่ โอ้ พี่น้อง ปลา ครับ แต่ตัวงามๆ ครับ เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ